นู่นเลยนะฮะบ้านหนองใหญ่บ้านหนองใหญ่ร้านเจ๊ไหมเมียบูน ร้านเจ๊ไหมเมียบูนก็มีสินค้าทุกอย่างของดีเจหนุ่มจำหน่ายอยู่ที่นั่นไม่ว่าจะเป็นพี่น้องทางไทยสามัคคี บ้านหนองใหญ่ หรือว่าเขตใกล้เคียงนะวังกระสงวังกระสวยอะไรพวกนั้นก็ลงมาซื้อที่นั่นได้นะที่หน้าโรงเรียนบ้านหนองใหญ่ เลยไปทางทิศเหนือเล็กน้อยนะฮะ โน่นเลยหน้าวัดหินเพลินค่าย ร้านป้าเหมยร้านป้าเหมยร้านป้าเหมย นะหรือว่าร้านเจรุงนะหน้าวัด หินเพลินค่ายก็
ข้างในเป็นไส้สับปะรด
เจรุงจำหน่ายอยู่ที่นั่นมี
หวานหวาน
สบู่ยาสีฟันกาแฟ
อร่อยอร่อย
หรือสินค้าอื่นๆจำหน่ายอยู่ที่นั่น
สวัสดีตอนเช้าครับเพื่อนๆครับ
หน้า
ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำกับข้าวนะครับ
โรง
เพราะว่ามีหลานน้อยนะครับ
เลยไป
ทำกับข้าวแล้วก็จะมีกลิ่นมีเสียง ก็นานๆจะได้ทำวิดีโอกับข้าวทีหนึ่ง ก็ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับ คลิปนี้ก็มา สวัสดีปีใหม่กับเพื่อนๆด้วยนะครับ
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมส่ง
เช้าๆขอให้ ปีใหม่นี้เป็นปีที่ดีนะครับ แล้วก็
ไปก็
มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ เพื่อนๆทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงครับคิดสิ่งใดประสงค์สิ่งใดก็ให้สมปรารถนานะครับ
ได้
ขอให้
198
ดีขึ้นทุกปีทุกปีดีขึ้นเรื่อยๆไปนะครับ
2
แฮปปี้ มีความสุขกับคลิปของผมนะครับ บาย
6 โดยตรง